สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ คุณครูนุ่นจะพานักเรียนมาอ่านหนังสือ เรียนรายวิชาพื้นฐานภาษาไทย ชุดภาษาเพื่อชีวิต ภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ถ้านักเรียนพร้อมกันแล้วนะคะ เรามาอ่านบทที่ 4 เรื่องตามหากันเลยค่ะ รู้จักคำนำเรื่อง คอ คอ อคอ คอ ผูก ผอ อูกอผูก ผูก ลาน ลอ อานอ ลาน ลาน อ้อย ออยออยไม่โทอ้อย อ้อย เดิน ดอเออนอเดิน เดิน เล่นน้ำ ลอเอนอเลนไม่เอกเล่น นออำนำไม่โทน้ำ เล่นน้ำ ลำธาร ลออำลำ ทออารอทาน ลำธาร กระดึง กอรออะกะ ดออึงอดึง กระดึง กระพวน กอรออะกะ พอรออัวนอพวน กระพวน ที่ ทออีทีไม้เอกที่ ที่ และ ลอแอะและ และ แต่ ตอแอแต่ไม้เอกแต่ แต่ ตาม ตออามอตาม ตาม หาย หออายอหาย หาย ดัง ดออะงอดัง ดัง อยู่ อยอูยูไม้เอกอยู่ อยู่ เวลา วอเอเว ลออาลา เวลา ทันที ทออะนอทัน ทออีที ทันที โป๊กเป๊ก ปอโอกอโปก ไม้ตีโป๊ก ปอเอกอเปก ไม้ตีเป๊ก โป๊กเป๊ก กรุ๋งกริ๋ง กรออุงอกรุง ไม้จัตวากรุง กรออิงอกริง ไม้จัตวากริง กรุงกริง ตามหา ภูผา หาอ้อย ไปให้ใบโบก ใบบัว แต่ลูกช้างไม่อยู่ที่ลาน ภูผา เดินหา ลูกช้าง ภูผา ไปที่ลำธาร ใบโบก ใบบัว เล่นน้ำอยู่ ภูผา ผูกกระดึง ที่คอใบโบก ภูผา ผูกกระพวน ที่คอใบบัว กระดึง ดัง โป๊กเป๊ก กระพรวน ดัง กรุ๋งกริ๋ง เวลาใบโบกและใบบัวหายไป ภูผาจะได้ตามหาใบโบกและใบบัว ได้ทันที อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านพยัญชนะ อักษรสูง ขอไข่ อ่านว่าขอ ฉอฉิ่ง อ่านว่าฉอ ถอถุง อ่านว่าถอ ผอผึ้ง อ่านว่าผอ สอเสือ อ่านว่าสอ หอหีบ อ่านว่าหอ อักษรต่ำ คอควาย อ่านว่าคอ งองู อ่านว่างอ ชอช้าง อ่านว่าชอ ทอทหาร อ่านว่าทอ ธอธง อ่านว่าทอ นอหนู อ่านว่านอ พอพาน อ่านว่าพอ พอสำเภาอ่านว่าพอ มอม้า อ่านว่ามอ ยอยักษ์ อ่านว่ายอ รอเรือ อ่านว่ารอ ลอลิง อ่านว่าลอ วอแหวน อ่านว่าวอ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านสระ สระโอ อ่านว่าโอ สระไอ อ่านว่าไอ สระไอ อ่านว่าไอ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านสระ สระไอ เรียกว่า สระไอไม้มลาย สระไอ เรียกว่า สระไอไม้ม้วน อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านเลขไทย อ่านว่าหนึ่ง อ่านว่าสอง อ่านว่าสาม อ่านว่าสี่ อ่านว่าห้า อ่านว่าหก อ่านว่าเจ็ด อ่านว่าแปด อ่านว่าเก้า อ่านว่า10เรียนคะ เราจะอ่านแจกลูกนะคะ สะกดคำ เราจะอ่านพยัญชนะและสระนะคะ เราจะเริ่มจากลูกศรสีแดง เราจะอ่านสระโอ ให้ครบทุกคำนะคะ แล้วไปสระอื่นๆค่ะ เรามาเริ่มอ่านกันเลย โก โจ โด โต โบ เรามาอ่านแจกลูก สะกดคำตามลูกศรสีเขียวสระไอไม้มลายกันเลยค่ะ เริ่มเลยนะคะ ไก ใจ ได ไต ใบ นักเรียนคะ เรามาอ่านแจกลูก สะกดคำตามลูกศรสีชมพูนะคะ สระไอไม้ม้วน เรามาเริ่มกันเลยค่ะ กอไก่ แจกรูปคำกับสระไอไม้ม้วนไม่มีนะคะ ไม่มีคำค่ะ ใจ ใด ตอเต่า แจกรูปคำกับสระไอไม้ม้วนไม่มีนะคะ ไม่มีคำค่ะ ใบ อ่านสะกดคำ นักเรียนคะ นักเรียนอ่านคำ อ่านพยัญชนะ อ่านสระ สะกดคำ อ่านว่า โต ตอ โอ โต อ่านว่า โต โค คอ โอ โค อ่านว่า โค อ่านสะกดคำ นักเรียนคะ นักเรียนอ่านคำ อ่านพยัญชนะ อ่านสระ สะกดคำ อ่านว่า ไป ปอ ไอ ไป อ่านว่า ไป ไว วอ ไอ ไว อ่านว่า ไว อ่านสะกดคำ นักเรียนคะ นักเรียนอ่านคำ อ่านพยัญชนะ อ่านสระ สะกดคำ อ่านว่า ใจ จอ ไอ ใจ อ่านว่า ใจ ใย ยอ ไอ ใย อ่านว่า ใย ฝึกอ่าน ใบโบก โยกไป ไถนา ธานี มีโค โลเล เวลา หาแพ
กระดึงเสียงดังโป๊กเป๊ก กระพวนเสียงดังกรุงกริง ผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่ง ผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่ง ตามเสียงกรุงกริงและเสียงโป๊กเป๊ก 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 กระดึงเสียงดังโป๊กเป๊ก กระพวนเสียงดังกรุงกริง ผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่ง ผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่ง ตามเสียงกรุงกริงและเสียงโป๊กเป๊ก
อ่านคล่อง ร้องเล่น โป๊กเป๊ก นักเรียนคะ เราอ่านบทที่ 4 เรื่องตามหาจบแล้วนะคะ วันนี้เราได้เรียนรู้การอ่านแจกลูก สะกดคำ รู้จักคำ นำเรื่อง ภาพประกอบความหมายในบทเรียนนะคะ เรียนรู้เรื่องสระโอ สระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วน นักเรียนคะ ให้นักเรียนนะคะ ฝึกอ่านคำในบทเรียนนะคะ อย่างต่อเนื่อง ฝึกอ่านให้คล่องนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะนักเรียน